เนื้อควายนึ่งนะครับ ชุดละ150นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดินน่านนะครับนี่เนื้อควายชุดละ150ให้เยอะอยู่นะ เขาจะเติบคู่กับน้ำพริก เขาจะเติบคู่กับน้ำพริกข่านี้ ลองไม่จิ้มดู คืออย่างนุ่มอ่ะ นุ่มแล้วไม่มีกลิ่น ลองดู ไอ้จิ้มน้ำพริกข่า จิ้มน้ำพริกข่ายิ่งอร่อยน้ำพริกข่าเขาจะเค็มๆเผ็ดๆเอาลองส่วนที่เป็นเอ็นบ้าง เอ็น อย่างดีแล้วเขานึ่งร้อนอย่างนี้ตลอด ก็ประมาณนี้นะครับใครมาน่านลองหากินดูเนื้อควายนะเขาจะนิยมกินกันในภาคเหนือ